โอ้ เครื่องเสียงรถเครื่องเสียงเสียเต้ยครับ สุดจัดเลยอ่ะ โอ้โหดูเล่นครอสครับ อือหือ มีทั้งครอสทั้งมิก ครบวงจรเลย นี่ก็รับงานนะครับรับงานสนใจก็สอบถามกันได้นะครับ มีอยู่สองคัน มีอยู่สองคันนะครับ รับงานขั้นต่ำเท่าไหร่เสียเต้ย
สี่พันห้าถึงห้าพันครับพี่
อ๋อสี่พันสี่ขั้นต่ำคือสี่พันห้า
ขั้นต่ำ อ่า
อยู่ที่ระยะทางด้วยนะครับอยู่ที่ระยะทางฮะ
คันนี้ห้าพัน คันนี้ห้าพัน
คันนี้ห้าพันเพราะว่า ตู้เยอะกว่า
นี่ก็ความความลำบากเยอะกว่าด้วย
ความลำบากก็จะเยอะกว่า นี่ครับก็ รับงานแล้วก็มีคันนู้น
รถพักพวกมาจากอ่าสระบุรี
สระบุรี
อ่า
โอ้ รถแห่ดีเจ โอ้โห คันนั้นก็สุดจัดเหมือนกันนะครับ
ไปงานอันนี้ไปงานจากละ มาจากทางละหานทราย
เอามันเปิดอย่างนี้เลยเหรอ
อ่า อันนี้มาจากละหานทรายมางานละหานทราย
โอ้โห ยกล้อเลยอ่ะ ทีมงานเครื่องเสียงครับ รถแห่เคลื่อนที่นะครับมโหรีอีสาน เสียเต้ยจัดให้อู้ สิบห้าเลยเหรอ
ห้านิ้วยี่สิบดอกครับ
สิบห้านิ้วยี่สิบดอก แล้วก็ mid low
เสียงกลางเสียงกลางสิบสองนิ้วครับ
เสียงกลางเหรอไม่ใช่ mid low เหรอ
ใช่ครับอันนี้กลางเลย
นี่กลาง
ใช่
เฮ้ย
นี่ยังได้เลย
เฮ้ย โคตรเท่อะ โอ้ คันนี้อะถามว่าจุกไหมจุกเหมือนกันนะคันนี้ คันนี้ยิ่งมายิ่งจุกกว่านี้อีก คันนี้มีอะไรบ้าง
รีวิวหน่อยรีวิวหน่อย
สิบสอง สิบแปดดอก
สิบสองสิบแปดดอกคือ mid low ใช่ไหมครับ mid low สิบแปดดอก โอ้โหดูของเล่น อ่าอันนี้พร้อมรับงานแบบไหนบ้างครับ
อันนี้อ่าผมเป็นดีเจแล้วก็เป็นรับงานแห่แล้วก็กินเลี้ยงทั่วไปครับ
ดีเจรถแห่
เป็นดีเจด้วยรถแห่พร้อมรถแห่ดีเจพร้อมรถแห่เลย
พร้อมรถแห่ทั่วไป
ใช่ครับ
อยู่โซนไหนก็
สระบุรีคือคือไปได้ทุกโซนผมมาอยู่สระบุรีแต่ว่าไปได้ทุกโซน
อ่าอยู่สระบุรี
ใช่ครับ
นะครับแต่ไปได้ทุกโซน
พื้นที่ครับ
ดีเจ
คือ
ดีเจอะไรนี่รถแห่ดีเจโต๊ด
ดีเจโต๊ดครับ ใช่ครับก็คือไปทุกที่
ทุกที่
ก็คือจ้างเราครบเลยมีดีเจด้วยรถด้วยพร้อมสองอย่างเลย
แล้วสมมติถ้า เอฟ ซี อยากติดต่อนี่ติดต่อได้ทางไหนครับ
อ่าเป็นไลน์เลยครับเดี๋ยวฝากช่างเอี่ยวถ่ายได้เลยครับได้เลยครับ
อ๋อตัวนี้เลยใช่ไหมครับ นี่ครับแล้วก็ Facebook ตัวนี้เลยใช่ไหมครับ นี่นะครับใครต้องการนะครับก็คือ เพจเฟซตัวนี้เลยแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ นะครับตัวนี้นะครับพร้อมดีเจแล้วก็รถเครื่องเสียงนะครับ พร้อมลิงก์สัญญาณ
ใช่ครับมีมีสัญญาณ เอฟ เอ็ม ด้วย
อ่ามีสัญญาณ เอฟ เอ็ม ด้วยนะครับ
คือจะหนึ่งสองสามคันได้ทำได้ทุกอย่างอันนี้ของอาจจะพา
ได้ระยะประมาณกี่กิโล
เอฟ เอ็ม อ่า เอฟ เอ็ม ได้ระยะประมาณถ้าเต็มเต็มประมาณสักสามร้อยเมตรห้าร้อยเมตรก็โอเคก็ขบวนนะครับได้แล้ว
อ๋อประมาณครึ่งกิโลขบวนประมาณนั้นครับ
ใช่ครับกิโลใช่ครับ เรา
ก็นี่ครับทีมงานอันนี้มาจากไหนด้วย
สระบุรีครับ
ไม่ไม่ไม่มานี่เลยหรือว่า
มามาเล่นงานที่บุรีรัมย์ครับ
อ๋อ
แวะมาเยี่ยม
มาเยี่ยมเสียเต้ยนะครับก็ทีมงานนะครับนี่ครับนี่ก็อีกคันหนึ่งนี่ก็อีกคันหนึ่งสามคันนี่ถ้าเปิดตรงนี้ก็อยู่ไม่ได้อะอันนี้บอกเลยนะครับถ้าคนเล่นเครื่องเสียงก็รู้นะครับสี่คันกับคันนี้
คันนี้ด้วยครับ
<laughs> อันนี้เป็นไงครับ
รถแห่ใหญ่ครับดังครับดังชัดครับ
อ่า สำหรับ สอบถามคนเล่นเครื่องเสียงด้วยกันเป็นเป็นยังไง
ครับ ดังดังเป็นกลางเป็นกลางดังชัดดีครับ
ชัดดีใช่ไหม
เอ็มทีมาชัดครับกบเซเตอร์เลยเมื่อกี้เซเตอร์เปิดอยู่กบเลย
กบเลยใช่ไหม <laughs> เราก็ไว้พอได้เปิด
กบเลย ครับ
พอได้ฟังอะไรประมาณนี้อยู่ที่คนชอบเนาะ
ใช่ครับ
ก็สนใจก็สอบถามได้ผมก็มีร้านของผมแล้วก็ช่างก็พี่ดีเจก็มีร้านของพี่ทางนู้นก็ใครสนใจสอบถามกันได้นะครับนี่ตามนี้เลย แต่เสียเต้ย
ซับเท่าไหร่เนี่ยพี่ยอ
อะไรนะ
ซับดอกเท่าไหร่
ซับสิบสองนี่ไง
สิบสองอ๋อ
สิบสองสองดอกแล้วก็ mid low สี่ดอก แล้วก็ กลางยิงหน้า แล้วก็แหลมสี่ดอก
ถึงว่าลืมมาเลย
power สี่ตัว
โอ้ใช้น้อย
power สี่ตัวได ไดสองร้อยสี่สิบ ใช้ไดสองร้อยสี่สิบลูกเดียวแล้วก็แบตลูกเดียว ร้อยร้อยยี่แต่ยังไม่ได้เพิ่มไอ้ไอ้นั่น มัน มันกินไฟไม่อิ่มอ่ะ มันต้องเพิ่มอะไรนะ อะไรวะ
อาปา
เออคาปามันต้องเพิ่มคาปาไปเพราะว่า เวลาเราเร่ง mid low ไปปุ๊บเสียงมันจะแหบแหบเรารู้ไง เหมือนไฟมันกินไม่อิ่มอ่ะแต่ถ้าอันนี้อิ่มแน่นอนเพราะว่าได้กี่ตัวครับตัวนี้
อันนี้ได้สองลูก
ได้สองลูกแบตก็
ใช่ ได้แค่ตัวไดนาโมบัส
แบตกี่ลูก
แบตแบตตอนนี้ใช้แบตอยู่สองลูกแล้วก็เอ่อคาปา แอล เอส
โอ้โห
ถังหนึ่ง
ถังหนึ่งอีก
power มีแค่สี่ตัวครับเป็น power มาสี่ทั้งหมด
power สี่ power สี่ตัว
สี่ตัว
แต่ตัวใหญ่แน่นอนนะครับเพราะว่าถ้าเล่นแบบสี่ตัวอย่างนี้ก็สนใจสอบถามได้ทางนี้ก็เป็นโซนบุรีรัมย์ใช่ไหม นี่ครับเสียเต้ยรถแห่นะครับโซนบุรีรัมย์ฝั่งนี้ เบอร์โทรก็นี่ตามนี้เลยครับเบอร์โทรเสียเต้ย ศูนย์ ศูนย์เก้าสองนะครับ เก้าศูนย์ห้า ศูนย์สี่สามเจ็ด ก็สอบถามกันได้นะครับ โซนไหนหรือว่าเอาไปแห่ที่ไหนนะครับใกล้ไกลงานแห่งานบวช ใครชอบที่แบบเปิดซาวนะครับเปิดซาวก็ สามารถจ้างไปได้นะครับรถผมก็รับจ้างแห่เหมือนกัน <laughs> ไปได้ไหม
ไปได้ครับนี่ไปได้ครับไปได้ครับ
<laughs> รับจ้างแห่แล้ว
เหมือนเหมือนรถแห่เลยครับรถแห่เลย
เออพร้อมพร้อมขน
เมื่อก่อน
คนคนไปด้วยเลย
ได้ไปด้วย
<laughs> ก็พอแต่ฟังได้นะครับก็แล้วแต่คนชอบนะครับแต่ถ้า คันนี้นะครับรถดีเจนี่ก็คือ
ก็คือเป็นอ่าไม่ใช่เปิด sound เนาะก็จะเป็นแบบเล่นสดเปิด sound ก็เป็นดีเจเล่นสดไม่ใช่เปิด sound อันนี้ไม่เปิด
ใช่ อันนี้เปิด sound พร้อมกับลิงก์สัญญาณ
อ่า เจเลย ใช่ครับใช่ครับ
อ่าอย่างรถเจ้าภาพหรือว่า
ใช่
เจ้าภาพมีรถเครื่องเสียงด้วยก็สามารถเข้าแจมได้เลย
ใช่ครับ ใช่ก็คือจะจ้างหนึ่งคันสองคันสามคันก็คือลิงก์สัญญาณเป็นเสียงเดียวกันได้หมด
นะครับ ก็นั่นนั่นแหละก็คือเรื่องราคาก็เดี๋ยวสอบถามกันเอาเองแล้วกันเพราะว่าแต่ละหน้างานไม่เหมือนกันเนาะ
ใช่ครับใช่
แล้วก็งานเล่นดีเจมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับ ค่าเดินทางก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันกับรถ แห่เคลื่อนที่นะครับนี่ของดีเจโต๊ดนะครับก็ฝากไว้ด้วย อ่าเบอร์โทรหรือว่า ไอ ดี ไลน์ เฟซก็ตามนั้นนะครับนี่ก็โซนบุรีรัมย์เสียเต้ย นะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกัน เอฟ ซี ท่านใดที่ชอบเครื่องเสียงแบบ แห่ อันนี้ก็สามารถเอาโคโยตี้มารูดเสาได้เลยนะครับ
หรือว่าเจ้าภาพอยากรูดเองก็ได้ครับอันนี้ไม่เกี่ยง
โอ้ไม่เกี่ยงเลยใช่ไหมอยู่ที่จะจ้าง
หรือที่เจ้าภาพเลยใช่ครับ
น่าอยู่ที่เจ้าภาพ สบายแหล่งไปเที่ยวไปอะไรได้หมด
ก็คืออันนี้ตอนตอนนี้ไม่ได้รับงานเที่ยวเลยก็คืออันนี้เป็นโชว์อย่างเดียวครับ
อ๋อ โชว์อย่างเดียวแต่ถ้าไปเที่ยวไม่ต้องไปนะครับ
งานแห่อย่างเดียวเลย ก็คือ
ลองฟังเสียงยังครับ
ยังครับผมไม่อยากฟังครับ
ไอ้ได้ครับ
แค่นี้ผมก็จุกแล้ว แค่ยืนข้างนี้แหละก็จุกแล้ว อันนี้ก็ ใครอยากได้ก็ตามนั้นเนาะเสียเต้ย
ครับผม
เฟซ อะไรครับ
อภิสิทธิ์เนตรดำกูลครับคุณพี่
อ่า
ใช่เฟซบุ๊กอภิสิทธิ์เนตรดำกูลครับเบอร์โทรศัพท์ก็จะเป็นศูนย์
อภิสิทธิ์นะครับก็
เก้า สอง เก้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ สาม เจ็ด ครับก็ตาม
ทีมงาน
ครับ
ลั่นทุ่งแน่นอนนะครับ
ครับผมหรือถ้าติดต่อมาติดต่อผ่านช่างเอี๋ยวก็ได้ครับผม
สำหรับ โอเค สนใจสอบถามกันได้โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ